คุณผู้ชมคะและในช่วงของอาจารย์เกษมสรรนะคะมาพบกับอาจารย์เกษมสรรค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่ผิดคิวนะคะ
สวัสดีสองรอบเป็นคนเรียบร้อยมาก
ใช่เป็นคนเรียบร้อยค่ะอบรมมาดี
ครับ
อาจารย์ครับวันนี้ก็
สมสมกับประเทศเพื่อนบ้านที่วันนี้จะเล่าให้ฟังสปปลาวก็เป็นประเทศที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
มีอัธยาศัย แต่ก่อนจะเล่าอยากจะทวนนิดนึงเมื่อวานผมบอกว่าท่านนายกไทย
ค่ะ ค่ะ
ไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้พบท่านนายก แล้วก็นายกไทยเรา
ค่ะ
แสดงความยินดีกับนายกมาเลเซียท่านนาจิบราซักบอกว่ายินดีด้วยกับวิสัยทัศน์
อืม
สองพันยี่สิบ คือ สองห้าหกสาม
อืม
ซึ่งมาเลเซียกำลังจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ฟังดูแล้วแหมเขาน่าจะแสดงความยินดีกลับกับเราบ้าง เราอยากจะ
นั่นน่ะสิ
ให้รัฐบาลทำงานให้เข้มแข็งแล้วประเทศไทยก็คนอื่นมาแสดงความยินดีบ้างนะครับว่ายินดีด้วยประเทศเจริญนะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีด้วยประเทศแก้คอร์รัปชันหมดแล้วนะ
อืม
ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยคนที่รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ แต่ว่าการที่เข้าไปพูดคุยกันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับในการร่วมมือกันทีนี้แต่ยังไม่เห็นประเด็นรายละเอียดนักนะครับแล้วก็ไม่เห็นประเด็นว่ามีการพูดคุยกันเรื่องการเป็นศูนย์อาหารฮาลาลหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืมค่ะแล้ว
อันนี้น่าเสียดายนะครับคุยกันถึงความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
คุยกันถึง Rubber City ที่ไปภาคใต้ของไทยนั่นนั่นเข้าท่าแต่ว่าเรื่องของศูนย์อาหารฮาลาลนั้นน่าทำมากเพราะตลาดใหญ่แล้วคนต้องกินต้องอยู่กันนะครับน่าจะน่าจะร่วมมือกัน
อืม โอ้โหนี่ต้องฟังอาจารย์แล้วต้องอาจจะแบบมีคนต้องเข้ามาปรึกษาอาจารย์มากขึ้นเลยนะคะอาจารย์คะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของสปปลาวนะคะเป็นวันที่เขาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสค่ะ
ครับ ครับ ครับถือถือว่าเป็นพอได้เอกราชเสร็จเขาสู้กันเองด้วยระหว่าง
ค่ะ อืม
ความเป็นคอมมิวนิสต์กับความเป็นประชาธิปไตยแต่เดิมสปปลาวนี้ก็เป็นราชอาณาจักรนะครับมีระบบกษัตริย์เหมือนบ้านเราตอนนี้มีขบวนการประเทศลาวเรียกว่าคอมมิวนิสต์ก็สู้เป็นสงครามกลางเมืองเป็นความขัดแย้งชนในชาติ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสุดท้ายคอมมิวนิสต์ชนะก็กระบวนการประเทศลาวก็เปลี่ยนเป็นพรรคพรรคประชาชนลาวนะครับแล้วก็สถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ผมชอบพูดบ่อยว่าสปปลาวนะครับสถาปนาในวันที่สองธันวาคมสองห้าหนึ่งแปดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ครบรอบวันชาติสามสิบเก้าปีก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมมีรายงานพิเศษก่อนที่จะวิเคราะห์ว่าสปปลาวเขาทำบริหารเศรษฐกิจเขาอย่างไรไปรู้จักเพื่อนบ้านเราครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สปป.ลาว ชื่อเต็มคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีระบบการปกครองแบบสังคมนิยมประชาธิปไตย ที่ทางการลาวเขาเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยประชาชน มีประธานประเทศเป็นประมุข ประธานประเทศคนปัจจุบันชื่อนายจุมลีไสยสอน มาดูความสามารถการแข่งขันของสปป.ลาวกันค่ะ เวลาที่ธุรกิจระดับโลกจะไปลงทุนที่ประเทศไหน เขาจะดูที่ความสามารถการแข่งขันของประเทศนั้นๆสามเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกเขาจะดูว่าการเข้าไปทำธุรกิจในประเทศนั้น ยากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหน อย่างการจดทะเบียนบริษัท ความยากง่ายของระบบภาษี และการเข้าถึงสินเชื่อ เรื่องนี้สปป.ลาวมีความง่ายในการทำธุรกิจอยู่ที่ เก้า ของ AEC และที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของโลก ขณะที่ไทยเราอยู่ที่ สิบแปด ค่ะ เรื่องที่สองเขาจะดูว่าประเทศนั้นมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน กฎหมายให้ความเป็นธรรมกับธุรกิจต่างชาติ เท่ากับธุรกิจของชาตินั้นไหม ที่สำคัญมีเรื่องคอร์รัปชันมากน้อยแค่ไหน เรื่องความโปร่งใสและคอร์รัปชัน สปป.ลาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ของโลก ส่วนไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ค่ะ เรื่องที่สามที่ธุรกิจระดับโลกให้ความสนใจ คือความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบติดต่อสื่อสาร ความสะดวกสบายในการทำงาน เรื่องนี้สปป.ลาวอยู่ที่ แปดสิบสี่ ของโลก ยังเป็นรองหลายประเทศใน AEC ส่วนไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ แม้ว่าความสามารถการแข่งขันของสปป.ลาวในหลายด้าน ยังอยู่ในอันดับท้ายๆของ AEC แต่สปป.ลาวก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ ทั้งป่าไม้ แหล่งน้ำ พื้นที่การเกษตร และมีแร่ธาตุสำคัญต่างๆหลายชนิด ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เศรษฐกิจของสปป.ลาวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็มีอัตราการเติบโตอยู่ในระดับสูง เฉลี่ย หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คนสปป.ลาวมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือ ตอนนี้สปป.ลาวกำลังเร่งลงทุนโครงการขนาดใหญ่หลายโครงการ โดยเฉพาะการก่อสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้ากว่า แปดสิบ เขื่อน ที่สปป.ลาวต้องสร้างเขื่อนเยอะ เพราะรัฐบาลเขามียุทธศาสตร์ชัดเจน ในการผลักดันให้สปป.ลาวเป็นแบตเตอรี่ของเอเชียภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้า สองหมื่น เมกะวัตต์ต่อปี ซึ่งยุทธศาสตร์นี้จะสร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับสปป.ลาวในอนาคต ใครที่มองว่าสปป.ลาวมีประชากรน้อย ตลาดเล็ก ไม่น่าเข้าไปลงทุน คงต้องทบทวนความคิดใหม่แล้วค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามันเป็นภาพจำลองแล้วมันมีไฟมีตึกสูงๆเต็มเลยนะคะอาจารย์
ครับ เป็นโครงการนะครับ ตอนนี้ในกรุงเวียงจันทน์เนี่ยจะมีโครงการใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งนักลงทุนต่างชาติยกเว้นไทย ไปสร้างเป็นศูนย์การค้าเป็นอะไรไว้เต็มเลยนะครับ
ค่ะ
อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น ผมพูดเรื่อยๆ วันนี้คนสปป.ลาวข้ามฝั่ง
ค่ะ
มาช้อปปิ้งอุดร
มาซื้อของช้อปปิ้งที่บ้านเราค่ะ
นะครับแต่อีกไม่กี่ปีนะคนอุดรจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นแน่นอนอันนี้ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
เชื่อไม่เชื่อต้องรอดูนะคะ
ใครว่างนะครับ ยังไม่มีแผนปีใหม่ไปไหน
<laughs> ค่ะ
ผมว่าแวะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนสปป.ลาวเป็นประเทศที่ที่ดีนะครับน่าน่าอยู่ทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พอสถาปนาตัวเองเป็นสปป.ลาวเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆ เนื่องจากมีแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ก็เอาวิธีบริหารประเทศแบบรัสเซียแบบเวียดนามมาใช้
อืม
นะครับ ปี หนึ่งแปด จนถึงปี สองเก้า ช่วงนั้นพอเอาแนวนั้นมาใช้เนี่ยก็ผลปรากฏว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก
อืม
นะครับ พอปี สองห้าสองเก้า ก็จึงปรับวิธีคิดการบริหารเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเนี่ย
อืม
ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเป็นทุนนิยมมากขึ้น
ค่ะ อืม
กระจายอำนาจลงไปให้
ค่ะ
รัฐมีบทบาทน้อยลงเอกชนมีบทบาทมากขึ้นเลิกคุมราคาสินค้าเชิญชวนต่างประเทศมาลงทุนนะครับปีสองห้าสองเก้าถ้าจำได้เวลาผมเล่าก็คือดอยเหมย
ค่ะ ใช่โดยเหมือนของเวียดนามค่ะ
เวียดนามเหมือนกันเวียดนามเหมือนกันนะครับสปป.ลาวกับเวียดนามนี่ก็อยู่ใกล้เคียงกันแล้วคนสปป.ลาวเองรักคนเวียดนามในมุมที่ว่าเวียดนามมาช่วยกอบกู้เอกราชนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นปีเดียวกันกับที่เวียดนามเริ่มปฏิรูปเศรษฐกิจสปป.ลาวก็เริ่มเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของสปป.ลาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับว่าแผนที่เขาตั้งไว้แผนเจ็ดหมดไปแล้วนะครับแผนเจ็ดหมดกำลังจะหมดในปีหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันนะคะค่ะ
จะดูว่าเป้าที่เขาตั้งไว้เขาทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยนะครับเศรษฐกิจขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง ห้าสี่ถึงห้าแปด นะครับแล้วเมื่อถึงปี ห้าแปด คือปีหน้าคนจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยดอลลาร์สหรัฐเอา
อืม
สามสิบสาม คูณก็ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน
นี่คือตั้งเป้าหมายของเขาในปีหน้าค่ะ
ตั้งเป้าเป้าหมายไว้นะครับภาคเกษตรกรรมจะขยายตัวช้าลงนะครับสปป.ลาวเป็นประเทศที่มีพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าพื้นที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นป่านะครับก็ถูกทำลายไปพอสมควรเหมือนกันเขาก็บอกภาคนี้
ค่ะ
ชะลอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนนะครับตั้งใจจะให้มีสัดส่วน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจของ จี ดีพี
อืม
เน้นภาคอุตสาหกรรมที่ทันสมัยต้องการให้ขยายตัวเร็วขึ้นคือ
ค่ะ อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสุดท้ายจะมีสัดส่วนเกือบเกือบ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ของ จี ดี พี นะครับเช่นเดียวกับภาคบริการก็ให้โตขึ้น
ค่ะ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มีสัดส่วน
ค่ะ
สามสิบแปด เห็นว่า
ใกล้เคียงกัน
ทั้งอุตสาหกรรมบริการใกล้เคียงกันนะครับก็ชะลอเรื่องนี้ไว้
อืม ค่ะ อืม
เป้าเป็นไปได้เดี๋ยวให้ดูตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจสปป.ลาวโตเฉลี่ย
อืมค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์แปด
ค่ะ
กว่าๆด้วยนะครับรายได้ตอนนี้ก็คาดว่าปีหน้าถึงแน่นอน
อืม ค่ะที่อาจารย์มองว่าเป็นไปได้นะอาจารย์มองว่าทำไมจะเป็นไปได้อุตสาหกรรมกับการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะให้มากกว่าของการเกษตรกับป่าไม้
เพราะว่าเขาเขาจะเน้นทำให้ประเทศเป็นประเทศอุตสาหกรรมสมัยใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
มีคนมาลงทุนมากขึ้นเน้นการท่องเที่ยวรับต่างชาติมากขึ้น
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ปี สองห้าสามเจ็ด เป็นต้นมาสปป.ลาวมีกฎหมายเรื่องการลงทุนจากต่างชาติที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ
วันนี้หลั่งไหลเข้าไปเยอะเลยเมกะโปรเจกต์เกิดขึ้นเยอะ
อืม ค่ะ
รวมทั้งการก่อสร้างเขื่อนทั้งหลาย
อืม
และคาดกันว่าถ้าเริ่มร่างเริ่มสร้างรถไฟสายที่เชื่อมจากจีนมาสปป.ลาวมาไทย
อืม
เศรษฐกิจจะยิ่งโตเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เศษ
โอ้โห
นะครับเรามาดูครับว่าในอดีต
ค่ะ ค่ะ
นะครับการเติบโตของสปป.ลาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเอาตัวเลขมาให้ดูนี่ การขยายตัวทางเศรษฐกิจเทียบให้ดูสามประเทศเลยนะครับระหว่างสปป.ลาวเมียนมาและกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เส้นสีน้ำเงินเห็นไหมครับค่อนข้างนิ่งทีเดียวเจ็ดแปด
สปปลาว
เจ็ดเศษเจ็ดปลายปลายแปดเศษเศษเจ็ดเนี่ยประมาณนี้
ค่ะ อืม
นี่คือตั้งแต่ปีเท่าไหร่ครับดูสิครับ
ปีสี่แปด
สี่แปดจะมาถึงปีห้าหก
อืม
ปีนี้ก็แปดเศษเศษ
ค่ะสิบปีที่ผ่านมาก็ประมาณแปดเจ็ดแปดนะคะ
อ่า ปีหน้าปีหน้าจะแปดกว่าๆนะครับอันนี้คือความสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเมียนมาเมียนมาเนี่ยจะมีจังหวะผกผันนิดหน่อยนะครับ
คือร่วงลงมานี่แล้วขึ้นไป
แต่สังเกตนะครับหลังจากหลังจากเริ่ม ต่างชาติเริ่มเลิกคว่ำบาตร
อืม
เศรษฐกิจค่อยๆเริ่มฟื้นขึ้นปีนี้ค่อนข้างดีนะครับขึ้นมาเป็นครับส่วนกัมพูชานั้นยังยังมีเหวี่ยงยังเหวี่ยงคล้ายๆเมืองไทย
อืม แน่นอนค่ะ
<laughs> pattern หรือรูปรูปแบบการโตคล้ายๆเมืองไทยจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อืม เพราะว่าอย่างกัมพูชาก็อาจจะมีเรื่องของการมั่นคงทางการเมืองค่ะ
นะครับ ที่ให้ดูตรงนี้จะบอกว่าสปป.ลาวบริหารเศรษฐกิจได้ดี